ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอปากพนังฝั่งตกนะครับ แถววัดศรีสมบูรณ์ว่าวัดหอยรากนะครับก็วันนี้มาเที่ยวงานวันขนมลานะครับของอำเภอปากพนัง ประจำปี 2566 นะครับเดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศงานวันขนมลาให้ดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีครับ นี่ครับ เริ่มจะทยอยกันมาเยอะแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ประเพณีเดือน10วันขนมลาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันขนมลา
นี่ครับให้ดูบรรยากาศ
ของชาวหอยรากพี่น้องครับ เก้าอี้คงจะน้อยนะครับเก้าอี้นะครับพี่น้องชุมชนอสมก็เต็มแล้วน้องแนนครับ
อันนี้มันมาจากโรงเรียนศรีสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะปีนี้ค่ะ
ครับ
นี่ครับ
งานเรียกว่าแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะภายใต้การนำของท่านนายกขวัญชัยรอดมณีนายกเทศมนตรีเมืองปากพนังของเราค่ะ
สาธิตการทอดลาจากโรงเรียนศรีสมบูรณ์
กับงานวันขนมลาครั้งที่ 28 ประจำปี 2500
นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีครับ นี่ครับ คนเยอะครับตอนหลังเวที
นะคะ การจัดจำหน่ายขนมลาในราคาถูกค่ะ ราคาแค่กิโลกรัมละ 70 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านผอ.คะแต่มีจำนวนจำกัดนะคะ
ครับโลละ70 บาทนะครับ ชมได้ ชิมได้ซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเวทีก็คงจะเต็มไปด้วยแขกผู้ใหญ่นะครับ
นี่ครับ บรรยากาศ เริ่มมาแล้วครับตอนนี้
ก็ท่านมีท่านรองอำนาจนะครับจากโรงเรียนสตรีปากพนังนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับผู้เข้าประกวดธิดาขนมลาใช่ไหมครับ น้องอะไรครับอันนี้
ชื่อนางธิดาแก้วสุศรีชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ
น้องแก้ว อ๋อเบอร์15ใช่ไหมครับอันนี้อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนครับปกติ
สระแก้วค่ะ
อ๋อนี่ครับก็วันนี้มาร่วมประกวดด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ชวนคุยเอง ตอนนี้อยู่กับผู้เข้าประกวดที่ธิดาขนมลาใช่ไหมครับอันนี้น้องอะไรครับชื่อจริง
น้องน้ำหนึ่งค่ะ เด็กหญิงกวินธิดาวาดเมืองค่ะ
อ๋อมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงค่ะ
อ๋อเราได้หมายเลข14อ๋อนี่ครับก็เข้าประกวดเดี๋ยวจะเข้าประกวดรอบแรกก่อนใช่ไหม อ๋อนี่ครับสวยงามครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับผู้เข้าประกวดธิดาขนมลาชื่อน้องอะไรครับชื่อจริง
สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, my name is Pawalisa Sengkam. You can call me Esther for short. I'm 12 years old. I'm studying in Nakhon International City School.
อ๋อนี่ครับหมายเลข2นะครับ สวยงามครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับกำลังทอดขนมลา นี่ครับบรรยากาศ งานวันขนมลานะครับ นี่ครับทอดกันสดๆครับ อันนี้ลาอูนี่ทอดขายทุกวันไหมครับ ทุกวัน นี่ครับก็ให้ดูขั้นตอน ทอดลาอูนะครับ ที่อำเภอปากพนังงานวันขนมลา นี่ครับ ค่อยๆม้วนครับ นี่ครับน่าทาน โอเคครับผมครับ นี่ครับ บรรยากาศงานวันขนมลาปากพนัง นี่ครับก็มีขนมลาและก็อาหารหลากหลายครับแต่จะเน้นขนมลา 80% ครับ นี่ครับ นี่พองขนมพองครับนี่ครับ นี่น่าจะเป็นหนับ นี่ครับโอ้ขายดีครับใกล้หมดแล้ว นะครับ อันนี้ของป้าอะไรครับ ขนมลาของป้าอะไรครับ
ทิป
ป้าทิพย์อ๋อใกล้ๆหมดแล้วนะ เหลือไม่กี่กิโลแล้ว
ไม่ทันแล้วเหลือเลยไกลย่อยแล้ว
อ๋อมาทอดตั้งแต่กลางวันนะ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ
4 โมงไม่ตั้งแป๊บเดียว
อ๋อนี่ครับใกล้หมดแล้วนะครับรีบมากัน
จ้าจ้า
นี่ครับ ข้าวเหนียวหลามก็มีครับ ข้าวหลาม นี่ครับ อ๋อนี่ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน อันนี้ขนมลาป้าอะไรครับ
ขนมลาของป้าปูค่ะ
ป้าปู ป้าปู นี่ครับ อันนี้ก็ลูกค้านะครับมารอกันยิ้มหน่อยนี่ สวยงาม ขายดีครับเจ้านี้นี่ขายดีทุกเจ้าวันนี้ ที่วันขนมลาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขนมลาเยอะ นี่ครับมีทุกบูธครับเจ๊มะนาว อ๋ออันนี้ของเจ๊มะนาวใช่ไหมครับ อ๋อนี่ครับอ๋อเหลือไม่กี่กิโลแล้วนะ อันนี้ขายโลละเท่าไหร่ครับ70 70อ๋อนี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ ขนมลา นี่ครับอันนี้เป็นลาหูนะครับอ๋ออันนี้ขาย ของน้องอะไรครับมาขาย ขนมลาของใครครับเนี่ย อ๋อ ชื่อแม่ค้าชื่ออะไร อ๋ออันนี้เป็นหลานหรือว่าลูก
เป็นลูก
อ๋อนี่ครับน้องอะไรบ้างครับแนะนำตัวชื่อเล่น
น้องแฟร์ค่ะ
น้องแปลอ๋อเรียนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
หลวงปู่วิทยาค่ะ
อ๋อแล้วคนนี้ครับชื่อน้องอะไรครับ อ๋อเรียนที่หนองปลูเหมือนกัน
ไม่ค่ะ เรียนโรงเรียนปากพนัง
อ๋อนี่ก็นี่มาจัดบูธ อ๋อเหลือลาอูแล้วใช่ไหม ลาอูแล้วก็พวกพองนะ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรแล้วครับเนี่ย
ขนมดีซามขนมรู
อ๋อดีซ้ำขนมรูเนี่ยโอเคมองกล้องยิ้มแป๊บนึงอ่ะ โอเคครับ โอ้หมดเลย ร้านชานิดาใกล้ๆหมดแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะใกล้หมดแล้ว
อ๋อพี่เลยใช่ไหมชานิดา
พี่ก็ยังไม่มาเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี่ครับ เหลือทั้งหมดเท่านี้แล้ว อ๋อนี่ครับมาขายตั้งแต่ตอนกลางวันนะ อ๋อโอเคครับ อันนี้ลาเป็นอันนี้ใกล้เหลือเท่านี้แล้วใช่ไหมพี่ อ๋ออันนี้ขนมลาป้าอะไรครับ อ๋อคนนี้เจ้าของใช่ไหมครับอ๋อครับ นี่ครับบรรยากาศ เจ้านี้ก็ใกล้จะหมดครับขายเรื่อยๆ นี่ครับขายดีครับขนมลา นี่ครับ นี่ครับ นี่เจ้า นี่ครับไปดูบรรยากาศ นี่ครับ อันนี้ขนมลาก็ใกล้หมดแล้วนะ อ๋อนี่ของเจ้าไหนครับเนี่ย ของแม่ค้าใช่ไหม
อุศนีค่ะ
อ๋อ
จะตำเสกนี่ค่ะ
อ๋อ
แต่ลาหูถุงละ50 บาท
แล้วปกติเราขายที่ไหนครับเนี่ย
ขายนี่นะคะ
อ๋อที่หอยรากเลย อ๋อนี่ครับยิ้มยิ้มหน่อยนี่ครับ
ยิ้มหน่อย
โอเคครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศ เจ้านี้นี่ครับขายดี อันนี้มาจากหอย หมู่บ้านหอยรากใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อหอยรากนี่แหละค่ะ
อ๋อ
บ้านขนมลา
ก็มาจัดบูธขายด้วยวันนี้
ค่ะค่ะ
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้หมดแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ อันนี้นี่ครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับขนมลา นี่ครับบรรยากาศงานวันขนมลา นี่ครับคนเยอะครับลาขายดี นี่ครับขนมลาใกล้หมดแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
100 กิโลหมดแล้วค่ะ
เหลือแต่ลาอูใช่ไหมตอนนี้
ลาอูแบบนี้ค่ะ
อ๋อลาเป็นหมดแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ
อ๋อนี่ครับขายหมดเกือบทุกร้านครับวันนี้ โอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศ โอเคครับถ่ายบรรยากาศงานวันขนมลาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดูแค่นี้ก่อนครับ